สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guy Uptome Channel กับช่วงตะลอนกับกายนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับทริปนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของราชบุรีนะครับ ซึ่งเป็นจุดเช็คอินแบบชิลๆเนาะตรงนี้ก็คือ อุทยานหินเขางูนะครับ ซึ่งสวยมากๆนะครับ ลักษณะของที่เนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนแบบว่า ถ้าทุกคนเคยเห็นเนาะเขาเรียกอะไรถาดที่แบบว่าสวนถาดอะเนาะเขาก็จะมีหินหินหินแบบนั้นอะตั้งอยู่ในถาด ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนประมาณว่าหินที่มีลักษณะเหมือนสวนหินในถาดนะครับ แต่ใหญ่โตมโหฬารนะครับ ก็คืออย่างในภาพนี้เลยนะครับนี่แล้วด้านหลังก็จะมีสะพานแขวนอีกต่างหากนะฮะนี่ ไปเดี๋ยวเราจะพามาชมความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้กันนะครับ
อุทยานหินเขางู จังหวัดราชบุรี ถือเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าหลงใหลสำหรับผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติ และวิวทิวทัศน์ที่แปลกตา ที่นี่เคยเป็นเหมืองหินเก่า แต่ได้ถูกปรับปรุงให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่งดงาม และเงียบสงบ เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ และถ่ายรูปสวยๆ จุดเด่นของอุทยานหินเขางู มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม อุทยานรายล้อมด้วยภูเขาหินปูนสูงใหญ่ที่มีรูปร่างแปลกตา มีทะเลสาบสีเขียวมรกตที่สะท้อนเงาภูเขาทำให้บรรยากาศดูโรแมนติกและสงบ สะพานข้ามน้ำสุดชิล สะพานทางเดินไม้และเหล็กที่ทอดยาวเหนือทะเลสาบเป็นจุดไฮไลท์สำหรับการเดินเล่นหรือถ่ายภาพ มุมนี้ถือเป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมที่ใครมาเยือนก็ไม่ควรพลาด ยังมีถ้ำและรูปสลักพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่แกะสลักจากหน้าผาหินปูนนักท่องเที่ยวสามารถเดินชมงานศิลปะเก่าแก่ และเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของเมืองหินในอดีตด้วย ที่นี่ถ่ายรูปสวยทุกมุม ภูเขาหิน น้ำใส และสะพานสุดเก๋ทำให้คุณได้ภาพถ่ายที่สวยงามกลับไปแน่นอน พักผ่อนในบรรยากาศสงบ อุทยานแห่งนี้เหมาะสำหรับการเดินเล่น และหลีกหนีความวุ่นวาย และเที่ยวได้ทุกเพศทุกวัย ที่นี่มีเส้นทางเดินสะดวก และเหมาะสำหรับทั้งครอบครัว อุทยานหินเขางูตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เปิดทุกวัน ตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาที่นี่ฟรีไม่มีค่าเข้าชม อุทยานหินเขางูเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มองหาความเงียบสงบและธรรมชาติที่งดงาม จุดถ่ายภาพหลากหลายและวิวภูเขาหินปูนที่มีเอกลักษณ์ทำให้ที่นี่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของราชบุรี หากคุณกำลังวางแผนเที่ยวใกล้กรุงเทพ อุทยานหินเขางูเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ
และนี่ก็คือความสวยงามนะครับของอุทยานเขาหินงูนะครับจังหวัดราชบุรี เพื่อนๆมาเที่ยวราชบุรีก็ลองแวะมาเที่ยวที่นี่ได้นะครับ เพราะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอิน แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหินหรือสะพานที่อยู่ด้านหลังเรานี้นะครับ สามารถแบบว่ามาถ่ายภาพสวยๆกันได้เลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามช่อง Guyuptome ไว้ด้วยนะครับอะไรอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรอร่อยๆใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guy Uptome Channel ครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอไปเดินต่อนะจ๊ะ